จังหวะนี้ยิงไอ้ตัดไป โลโลตลอดโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ยามาตั้มชื่อนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกมดูเตโปกันอีกแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไป รีวิวรถที่เร็วที่สุดในโชว์รูมนะครับผมนั่นก็คือรถที่มาใหม่ครับผมมีชื่อว่า Viper ครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันเร็วแรงทะลุนรกขนาดไหนนะครับผมโอ้ ไม่รู้ขนาดไหนนะแต่ว่าซูเปอร์เราแรงโคตรเลยนะครับไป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  ไปไปเดตรัสเดตรัส เดตรัสเดตรัสไปไปไป โอเค เอาละครับเราเดินทางมาถึงโชว์รูมแล้วนะครับผมโอ้โห เกมกระตุกกันเลยทีเดียวรถแรงจัดนะฮะเอาล่ะวันนี้เราก็อยู่ที่โชว์รูม DUDOTA นะครับผม <laughs> อ่านยากนิดนึงนะโชว์รูม เป็นโชว์รูมแห่งใหม่นะครับที่เปิดมาในเมือง Dude Theft Wars นะครับ part ที่แล้วนี่ก็พาไปขับตามคันนี้มาแล้วนะครับผมมีมินิดูเบอร์นะครับแล้วก็มีไททันนะครับแล้วก็คันนี้ขับไปแล้วนะครับสำหรับเจ้าโครนอสนะครับเดี๋ยวเราจะมาขับคันนี้กันนะครับคันนี้เนี่ยจะต้องใช้เงินจริงๆซื้อนะครับก็คือ34 บาทนั่นเองนะครับผมกดซื้อได้เลยถ้าเกิดว่าใครมีตังค์นะครับโอเคผมก็กดซื้อไปเลยนะครับจังหวะนี้ ซื้อสำเร็จครับผมโอเคพอเรากดซื้อปุ๊บเราก็จะมา ขับกันเลยนะครับนี่มาแล้วทุกคน DUDOTA Sport ครับนี่คือ Viper รถที่เร็วที่สุดแรงที่สุดในโชว์รูมนะฮะมาดูซิว่าเร็วแรงขนาดไหนโอ้โหเฮ้ยพุ่งเลยว่ะทุกคน เอาเรื่องจัดทุกคน โอ้อ้าวอ้าวอ้าว เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ข้ามสะพานไม่ได้ รถเราเตี้ยจัดนะครับผม โอ้โหเตี้ยแบบเตี้ยจัดอะเตี้ยเกินอะข้ามสะพานไม่ได้กันเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูรีวิวรอบๆกันก่อนนะครับผมเอาจริงๆนะมันทรงมันเหมือน ไอ้ทรงด้านบนหลังคาลาดลงมาแบบนี้ทรงมันเหมือนพวกออดี้นะครับพวกออดี้ทีทีอะไรประมาณนั้นนะครับผมคล้ายๆกันนะโอ้ โหมาพร้อมกับวิงหลังขนาดใหญ่นะครับเป็นรถ2ประตูนะฮะ วิงหลังขนาดใหญ่ครับผมใหญ่มากทุกคนใหญ่มากก็มีท่อออกตรงนี้ครับ diffuser ใหญ่สุดๆไปเลยนะครับ diffuser อลังการมากนะครับแล้วตรงนี้เป็นท่ออยู่หรอ มีทั้งท่อออกข้างมีทั้งท่อออกหลังนะครับ โอ้โหเป็นแบบท่อคู่ออกหลังแบบนี้นะครับผมติดกันอยู่ตรงกลางนะครับ มาพร้อมกับแม็ก2 4 6 8 10 12 ก้านนะครับผม12 ก้านกับเบรกที่ ดูแล้วน่าจะเป็นเบรกดำ <laughs> เอาเรื่องจัดๆนะครับผมแล้วก็ กันชนหน้าเนี่ยใหญ่มากนะครับ ใหญ่เพอร์เวอร์เลยนะทุกคนไม่ใช่ใหญ่ธรรมดาอารมณ์เหมือนเป็นรถ Time Attack อะทุกคนเอาไว้เลี้ยวเอาไว้แบบว่าให้มันมีแรงกดเยอะๆนะครับผมให้มันยึดเกาะเยอะนะครับโอ้โห แรงมากทุกคนออกตัวนี้ปูดปลาดปูดปลาดเลยนะทุกคนนะ แป๊บเดียวอ่ะ โอ้โห แรงมากทุกคนแรงมาก โอ้แรงจริงเฮ้ยเดี๋ยว อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้เหมือนเป็นอัปเดตใหม่นะครับผม มีชื่อว่ามินิเกม Jump Score Earn นะฮะ play เลยไหมกด play ดิ เราสามารถขับรถไปตรงนู้นเหรอ เอาเรื่องครับทุกคน มีของมาให้ลองเล่นแล้วฮะ อ๋อเราขับไปตรงนี้ใช่ไหม ไปครับผม มันเป็นมินิเกมใช่ไหมเดี๋ยวเราจะทำให้มันผ่านนะครับจังหวะนี้ยิงไอ้ตัดไป โอ้โห โคตรไกลอะทุกคน ไม่ใช่ไกลธรรมดานะโคตรไกล500 เมตรนะครับ <laughs> เอาแล้วรถผมค้างอยู่บนนู้นทุกคนนะ <laughs> รถค้างอยู่นู่นเลยโอ้โหเดี๋ยวผมขอพิมพ์สูตรนิดนึง สูตรดุดโบครับ เราจะได้วิ่งเร็วขึ้นมาหน่อย รถผมค้างอยู่ตรงนู้นเลยแต่คนกระเด็นมา500 เมตรครับ โคตรไกลครับทุกคน โอ้โหแล้วเดี๋ยวแล้วผมจะเอารถผมลงมายังไงอะ เอาละ งานงอก <laughs> เอาเฮ้ยเดี๋ยว อยู่ๆรถมันก็มา เอ้า โอ้ โหแรงจัดแล้วดู พังไหมเนี่ยพังสิจะไปเหลืออะไร โอ้โหแรงจัดครับแรงจัด นี่คือ Viper นะครับ แรงจริงๆครับผมแรงจริง ไม่ใช่แรงโมนะแต่แบบแรงจริงนะครับ ออกตัวมานี่คือแบบพุ่งแบบปูดปาดเลยนะ แรงมากแรงมาก ดูดิเนี่ยเหยียบปุ๊บคือแบบความเร็วพุ่งพุ่งพุ่งเหมือนติดเนตัสเลยนะแล้วยิ่งเราติดเนตัสซ้ำเข้าไปอีกนี่คือแบบโหแรงโคตรๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ว่า มันจะแรงขนาดไหนกันเชียวขอลองหน่อยนะ จังหวะนี้ครับ3 4ไป ในตัสไปครับโหดูฮะในตัสออกข้างออกหลังครับผม โหแป๊บเดียววิ่ง300กว่า โอ้ สุดยอดความแรงอะทุกคน แรงมากแรงมากในตัสคือแบบที่เขาบอกว่าในตัสคูณ6ก็หมายความว่ามันออก6ท่อนะครับผมคือท่อข้างเนี่ยมี4ท่อแล้วนะ แล้วก็ท่อหลังอีก2ท่อเป็น6ท่อนะครับ แรงมากจริงๆครับผม แรงจริงแรงจริงเดี๋ยวผมต้องใช้สูตรนี้ครับผม NOSFOREVER not forever ครับ not forever เนี่ยมันจะทำให้เราใส่ในตัดได้แบบไม่จำกัดครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูซิว่าจะตันที่เท่าไหร่ครับสำหรับเจ้าคันนี้นะฮะ ผมว่าน่าจะมี 400-500 ว่ะ500เนี่ยมีแน่นอนนะครับ มีให้เห็นแน่นอนเดี๋ยวเราต้องมาลองกันตรงนี้ มาลองกัน ตรงทะเลนะครับผม เราจะได้รู้ว่ามันเร็วเท่าไหร่นะครับ โอเคไป เอตัดไปครับ จังหวะนี้ทุกคน200กว่า300 342ครับผม เหมือนจะตันแค่342เลยฮะ ผมเอาเรื่องจะจัด342นี่ก็แต่ว่าขึ้นแป๊บเดียวนะ ขึ้นไวมากอะทุกคน ไวจัดครับแป๊บเดียวอะ แป๊บเดียว342แล้วนะฮะ เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ ไหนลอง drift ดูดิ โอเค drift ดี drift ดี ใช้ได้เลยใช้ได้เลย แต่ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเราไปแต่งล้อใหญ่มันน่าจะได้เร็วกว่านี้นะ ผมว่า top speed มันไม่ได้ bug เหมือนรถ ก่อนๆนี้นะครับผมเหมือนรถเก่าๆอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าอัตราเร่งเร็วมากทุกคนเร็วมาก จากที่ลองดูนะครับ แล้วก็มุมมองภายในนะทุกคน มี จอ display บอก ความเร็วด้วยนะครับ บอกความเร็วว่าเท่าไหร่เท่าไหร่เฮ้ยเดี๋ยวตอนถอยหลังตอนถอยหลัง เอาเมื่อกี้ได้ยินเสียงอยู่อ่ะเออเนี่ยได้ยินเหมือนเสียงเกียร์ทุกคน วิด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 อ่ะ เออนั่นแหละ เสียงเหมือนเสียงแบบพวกเกียร์รถแข่งอะไรประมาณนั้นนะครับโอ้แล้วรถเราเตี้ยด้วยทุกคนพอรถเตี้ยมันจะมีปัญหาตรงที่ว่า ตรงไหนที่แบบว่าเป็นเนินหรือว่าเป็นตะพักอะไรอย่างเงี้ย มันจะ ทำอะไรได้ยากนะครับมันจะผ่านไปไม่ค่อยได้นะ ไปเดี๋ยวเราลองเอารถเปลี่ยนสีดูดิมันจะเปลี่ยนได้หรือเปล่า ขอเปลี่ยนสีดูหน่อยนะ ขอเปลี่ยนสีดูหน่อย มันกด next ได้นะแต่ว่าสีมันไม่เปลี่ยนอ่ะกด next ได้แต่สีมันไม่เปลี่ยนโอเคพอเรากดซ่อมรถปุ๊บเราได้รถมาเพิ่มนะครับอีกหนึ่งคันนะครับผมตามสไตล์สายบั๊กนะครับ <laughs> มาดูล้อยางกันก่อนดีกว่าเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้เป็นยางใหญ่ขึ้นนะครับผม ยางใหญ่ขึ้นนะครับ โอเคเสีย250นะครับผมนี่เราได้รถเพิ่มมาคันหนึ่ง <laughs> เราได้รถเพิ่มมาคันหนึ่งทุกคน เดี๋ยวค่อยเอามาเราขับคันนู้นก่อนเดี๋ยวเรามาดูซิว่าเวลาเราทำเป็นรถล้อใหญ่แล้วเนี่ย มันจะสามารถหรือเปล่านะ มันจะสามารถเพิ่มความเร็วได้หรือเปล่านะครับ โอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่องพุ่งอยู่เหมือนกันนะจริง ค่อนข้างพุ่งเลยนะครับ โอเค ลงสวยไหมเนี่ยโอ้โหมันจะเอาหัวลงว่ะ โอเค เบรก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  โชคเด้งเหลือเกินโอเคครับมาดู top speed กันทุกคน ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นล้อใหญ่โอ้โหพอเป็นล้อใหญ่ปุ๊บอัตราเร่งเร็วมากทุกคน โอ้โหแล้วดูไป ดูไปโว้600ไปแล้ว670 681ครับผม โอ้โห วิ่ง681ในไม่กี่วิครับ ดูฮะ2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15วิอ่ะ15วิวิ่ง682ไมล์ต่อชั่วโมงครับ ไมล์ต่อชั่วโมงนะทุกคนไม่ใช่กิโลเมตรนะครับผม โอ้โหโคตรเร็วว่ะ เร็วแบบเร็วเวอร์มากทุกคนนะ แล้วยิ่งในตัดด้วยล้อใหญ่ด้วยคือแบบดูดิอัตราเร่งโอ้โห เหยียบแป๊บเดียวอ่ะ300ไปแล้วอ่ะ เอาเรื่องจัดเลยทุกคน แล้วดูถ้าผม drift นะถ้าผม drift ความเร็วมันจะไม่จำกัดนะครับ ดูไป800กว่าแล้วไป800กว่าแล้วทุกคน ดูดิอ๋อ900 <laughs> ยิ่งถ้าเราวิ่งแบบ drift นะครับ คือความเร็วมันจะไปได้เรื่อยๆนะทุกคนโอ้โหแต่ว่าชนขอบก่อน ถ้าไม่ชนขอบนะบอกเลยว่า1,000 กว่าทุกคนนะ ความเร็วประมาณ1,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะเอ้ย1,000 ไมล์ต่อชั่วโมงอ่ะ เร็วมากเร็วมาก นี่ฮะ ถ้าเกิดว่าเราวิ่งแบบ drift เนี่ยครับบวกล้อใหญ่เข้าไปอีก โอ้ โหไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วรถระเบิดแล้ว ไม่ได้แล้วทุกคน รถพังไปแล้วครับ โอ้เร็วจริงครับเร็วจริง เร็วแรงทะลุนรกจริงๆฮะเร็วมากเร็วมาก อ่ะ ขอเอารถ บ้านๆมาใช้ก่อนแล้วกันนะครับผมเอารถ เอารถบั๊กเฉยเลย <laughs> รถบ้านก็บั๊กได้เหมือนกันแฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ารถมันจะยังอยู่หรือเปล่านะครับ <laughs> ถ้ารถไม่อยู่แล้วก็คือจบข่าวเลยนะเฮ้ยรถยังอยู่รถยังอยู่ อ้าวแต่ว่าเปิดประตูไม่ได้เดี๋ยวซูป้ามา ซูป้ามาเปิดนะครับผมเปิดประตูเปิด แล้วเราก็จะมาคันนี้ โอเคแล้วเราจะออกมาไง ผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะออกยังไงเรากดเข้าแล้วกดอย่างเงี้ย นี่ <laughs> ได้รถมาเพิ่มแล้วได้รถมาเพิ่มแล้วสรุปเลยคือถ้าเอาไปแต่งแบบว่า ให้มันล้อใหญ่นะครับความเร็วก็จะเร็วขึ้นกว่าเดิมค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมแล้วก็ยิ่งยิงในตัดไปด้วยเนี่ยแล้วก็ดิฟไปด้วยเนี่ยความเร็วจะพุ่งแบบปรี๊ดปรี๊ดปรี๊ดเลยนะทุกคน เอาเรื่องจัดๆนะครับไปผมขอรถไป save ก่อนแล้วกันนะครับผมจังหวะนี้เอ๊ะเราเล่นเป็นอะไรนะเราเล่นเป็นลิชชี่ใช่ไหม งั้นเราต้องกลับบ้านลิชชี่ก่อน เอารถไป save รถไป save เพราะว่ารถเรานี่ตั้ง34 บาทนะครับผม ไม่ได้ไม่ได้ ต้องเอาไป save ก่อน เดี๋ยวระเบิดขึ้นมาแล้วเรียบร้อยเลย เอารถไป save แบบนี้ทุกคน เอารถมา save ที่บ้านแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ไปกด save เปิดประตูบ้านแล้วก็ไป save ได้เลย เรียบร้อยแค่นี้เองนะฮะ <laughs> อ่ะก็จบไปแล้วครับกับการรีวิวเจ้า Viper นะครับรถที่เร็วที่สุดในโชว์รูมนะครับ ก็อัปเดตใหม่นี้นะครับผมเดี๋ยวจะมาในอีกไม่นานนะครับ ก็อย่าลืมไปอัปเดตมาเล่นกันได้นะทุกคนสำหรับเกม Dude Theft Wars เนาะโอเคครับ วันนี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมไม่เพียงเท่านี้ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับผม บ๊ายบาย